สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดแรงผลักจากจักรวาลนะคะ ที่ทำให้คุณลืม twin flame ไม่ได้ จะมีอะไรกันบ้างนะคะ ว่าเพราะอะไร คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงลืมใครก็ได้ แต่ลืม twin flame ไม่ได้สักที คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมจักรวาลยังทำให้คุณนึกถึงเขาอยู่เสมอ หรือว่าคนคนนั้นคือ twin flame ที่จักรวาลส่งมาให้คุณจริงๆในบางครั้งนะคะ หรือว่าในบางช่วงเวลานะคะ คุณอาจจะพยายามลืมเขาแล้ว แต่ทำไมจักรวาลยังคอยส่งสัญญาณให้คุณกลับไปคิดถึงเขาอีกครั้ง กลับไปคิดถึงเขาซ้ำๆนะคะ ความทรงจำบางความทรงจำนะคะ บางอย่างเหมือนติดอยู่ในหัวของคุณ ลบก็ลบไม่ออก ราวกับจักรวาลตั้งใจให้มันอยู่ตรงนั้น หรือจริงๆแล้วนะคะ คุณอาจกำลังเจอกับแรงผลักดันจากจักรวาล ที่ทำให้คุณไม่มีวันลืม twin flame ของคุณได้ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการจัดวางของจักรวาลค่ะ มาดูกันค่ะว่า 15 สัญญาณหรือว่ารูปแบบแรงผลักจากจักรวาลนะคะ ที่ทำให้คุณไม่สามารถตัดขาดจาก twin flame ได้ง่ายๆ จะมีอะไรกันบ้างนะคะ เราจะมาอธิบายอย่างละเอียดในแต่ละข้อค่ะ แบบชัดเจนเลย เพื่อให้คุณเข้าใจกลไกแบบลึกๆของพลังที่เกี่ยวข้องกับ twin flame ค่ะ15 แรงผลักจากจักรวาลที่ทำให้คุณลืม twin flame ไม่ได้ ข้อที่1นะคะ คุณป่วยกระทันหันโดยไม่มีเหตุผลทางการแพทย์ค่ะ คุณอาจเจ็บป่วยเฉียบพลัน เช่น หายใจไม่อิ่ม เจ็บหน้าอก อ่อนแรง หรือว่าเป็นโรคที่หมอตรวจไม่เจอสาเหตุค่ะ นี่นะคะก็คือความเจ็บปวดทางพลังงานค่ะ ที่สะท้อนว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังต้านสิ่งที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาค่ะ หรือพยายามกดความรู้สึกที่ลึกมากเกินไป 2. คุณฝันถึงเขาบ่อยๆ แม้พยายามไม่คิดถึง แม้พยายามลืมนะคะ คุณพยายามลืมเขา แต่เขาจะโผล่มาในฝันแบบชัดเจนมากๆ ในบางครั้งนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ของในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ หรือบทสนทนาที่อาจจะสื่อสารกันจริงๆในระดับพลังงาน เพราะ twin flame นะคะ จะมีสายทางพลังงานค่ะ ระหว่างกัน จึงมีการติดต่อกันค่ะ ผ่านจิตใต้สำนึกได้ง่าย 3. จู่ๆนะคะ คุณก็รู้สึกคิดถึงอย่างรุนแรงโดยไม่มีเหตุผลค่ะ คุณอาจกำลังใช้ชีวิตปกติ แต่จู่ๆนะคะ ก็เหมือนมีคลื่นพลังงานซัดเข้ามาค่ะ ทำให้คุณคิดถึงเขาจนกั้นน้ำตาไม่อยู่ นั่นก็คือช่วงที่เขากำลังคิดถึงคุณเช่นกันค่ะ พลังงานของเขานะคะ จะส่งมาหาคุณแบบไร้คำพูด สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันค่ะ โดยที่คุณไม่ตั้งตัว อยู่ดีๆ คุณจะรู้สึกว่ามีอาการเหล่านี้ผุดขึ้นมาแบบกระทันหันเลยค่ะ 4. คุณมีอาการสะเทือนใจเกิดขึ้นทันทีที่พยายามตัดเขา ทันทีที่คุณบอกตัวเองนะคะว่าจะตัดเขาออกไปจากชีวิต คุณอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันได้ค่ะ เช่น รถชนเล็กๆ เจ็บตัว สูญเสียของรัก มีคนเข้าโรงพยาบาลกระทันหันค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะมาจากจักรวาลค่ะ ที่กำลังสั่นเตือนคุณว่า คุณกำลังหนีบทเรียนอยู่ 5. การงานการเงินสะดุดอย่างไม่ปกติ คุณอาจสูญเสียลูกค้า ขายไม่ได้ ถูกพักงาน หรือว่าเจอความไม่ลงตัวในทีมค่ะ เป็นพลังของการหยุดคุณ ไม่ให้คุณวิ่งหนีความจริงภายในจิตใจของคุณค่ะ 6. สัตว์เลี้ยงป่วยหรือว่าจากไป สัตว์เลี้ยงนะคะจะเชื่อมโยงกับพลังงานของเจ้าของอย่างลึกค่ะ เมื่อพลังงานของคุณนะคะ สั่นคลอน เพราะพยายามกดความรู้สึกเกี่ยวกับ twin flame สัตว์เลี้ยงจะรับพลังนั้นค่ะ และสะท้อนออกมา จึงอาจส่งผลทำให้เขาป่วยหรือว่าจากคุณไปได้ค่ะ 7. ได้ยินชื่อ เห็นภาพ หรือได้ข่าวเขาในช่วงที่คุณพยายามลืม ทุกอย่างดูเหมือนบังเอิญค่ะ เช่น คุณเปิด TikTok แล้วเห็นคลิปที่เหมือนเขา เพื่อนพูดถึงชื่อเขา หรือคุณอาจเดินผ่านป้ายร้านแล้วชื่อเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นทรายหรือว่าจังหวะจักรวาลที่กำลังสื่อสารกับคุณ 8. หัวใจรู้สึกเจ็บ ปวดหน่วงเหมือนมีอะไรติดค้าง อาการเหล่านี้นะคะไม่ใช่โรคหัวใจค่ะ แต่เป็นพลังงานที่ยังไม่ได้ปลดปล่อย เพราะความรู้สึกต่อ twin flame นะคะ ไม่ใช่แค่ความรัก มันคือพันธะที่ลึกถึงระดับจิตวิญญาณค่ะ 9. เกิดอาการกระวนกระวายไม่มีสาเหตุ บางคนนะคะอาจรู้สึกไม่อยู่กับเนื้อกับตัว กระสับกระส่าย กินไม่ได้นอนไม่หลับ นั่นก็คือผลของพลังงานที่ twin flame ของคุณส่งมาถึง โดยเฉพาะในช่วงที่เขากำลังทุกข์หรือว่าคิดถึงคุณค่ะ 10. จิตใจเหมือนมีสองเสียง เสียงหนึ่งบอกให้ลืมและไปต่อ แต่อีกเสียงนะคะกลับบอกให้รอ ให้อภัย หรือว่าเปิดใจ เสียงหลังนะคะก็คือ Higher Self ค่ะของคุณ ที่ยังรู้ว่า twin flame คือบทเรียนหลัก ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ทางโลก 11. สถานการณ์ซ้ำเดิมวนกลับมาให้เจอเขาอีก คุณอาจเดินไปไหนก็เจอเขา หรือมีเหตุให้ต้องติดต่อกันเรื่องงานเรื่องบุคคลกลาง ไม่ว่าจะเจอกันด้วยเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จักรวาลจะทำให้เส้นทางของคุณทั้งคู่นะคะไขว้กันอย่างมีเจตนาค่ะ เพื่อกระตุ้นให้คุณเรียนรู้หรือว่าเคลียร์พลังงานระหว่างกัน 12. จู่ๆร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้สาเหตุ โดยเฉพาะตอนอยู่คนเดียวนะคะ ขณะขับรถอาบน้ำหรือว่าก่อนนอนค่ะ นั่นก็คือการปลดปล่อยอารมณ์เก่าที่คุณเก็บไว้นาน โดยที่ตัวคุณเองนะคะ ก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าเกี่ยวกับเขา 13. คุณพัฒนาในแบบที่ไม่เคยคาดคิดหลังเจอเขา ถึงแม้เขาจะทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ แต่ก็ผลักดันให้คุณตื่นรู้เรื่องทางจิตวิญญาณค่ะ หรือการศึกษาตัวตนภายใน หรือกลับมารักตัวเองอย่างลึกซึ้ง นี่ก็คือเหตุผลที่จักรวาลส่งเขามาค่ะ 14 แม้คุณจะมีคนใหม่นะคะ แต่หัวใจของคุณยังรู้สึกเหมือนไม่เติมเต็ม คุณอาจมีคนใหม่ที่ดีมากๆค่ะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา เพราะ twinflame คือกระจกสะท้อนวิญญาณค่ะ และการเชื่อมโยงนี้นะคะ จะไม่มีใครสามารถทดแทนได้ง่ายๆค่ะ 15 คุณไม่เคยรู้สึกกับใครเท่าเขา ไม่ว่าจะรักหรือเจ็บ มันไม่ใช่ความรู้สึกแบบธรรมดาค่ะ มันคือการเชื่อมโยงถึงจิตวิญญาณ แม้คุณจะรักหรือว่ามีความสัมพันธ์กับใครมาก่อนนะคะ แต่ไม่มีใครที่จะสามารถกระตุ้นให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เท่าเขาอีกแล้ว โปรดจงจำไว้นะคะ twinflame คือการเติบโตไปด้วยกันค่ะ และจักรวาลจะพาคุณไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องเสมอ ทุกแรงผลักของจักรวาลนะคะ ไม่ได้ทำให้คุณเจ็บปวดเพื่อทำร้ายตัวเอง แต่เพื่อนำพาคุณนะคะ กลับมาหาตัวตนที่แท้จริง และเรียนรู้ความรักที่ไร้เงื่อนไขค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่า twinflame จะอยู่ใกล้หรือไกล ขอให้คุณเชื่อนะคะว่าจักรวาลมีเหตุผลเสมอที่ทำให้คุณเจอกัน และทำให้คุณลืมเขาไม่ได้ค่ะ